ถ้าไม่ฟังธรรมะเลยจะรู้ไหมคะว่าไม่รู้ คิดว่ารู้เยอะมาก รู้นั่นรู้นี่รู้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าตามความเป็นจริงไม่ได้รู้สิ่งที่มีในขณะนี้เลย เพราะว่าขณะนี้ค่ะ สิ่งอื่นไม่ได้มีนะคะ มีแต่สิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะอะไรคะ สิ่งอื่นก็เกิดดับไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นเพียงสิ่งที่ปรากฏเท่านั้นที่จริง ที่สามารถที่จะให้ความจริงได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเกิดมาแล้วจำไหวไหม แต่ละชาติว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะ ในแสนโกฏิกัปเคยเป็นอะไรมา เคยจากโลกนี้ไปในลักษณะใด มีพี่น้องกี่คน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และก็จะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจำได้เพียงชาตินี้ค่ะ อีกไม่นานก็ลืม เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่จำผิดไว้ว่าเป็นเรา ควรที่จะให้น้อยลง หรือว่าควรจะให้หมดไปไหม เพราะความจริงคือไม่มีเรา เพราะฉะนั้นสัจธรรมเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มีจริง แต่ว่ายากที่ใครจะรู้ได้ แต่ก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะ